เอาละพี่น้องครับผมหลายผลงานที่เฮาได้เปิดไปนะว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ของ Top Line TV ของเฮาหรือว่าทางหน้าจอ Top Line TV พี่น้องครับ บัดที่นี่พี่น้องครับหนุ่มจิระสิมาส่งท้ายกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นการบอกว่าส่งสการคุณแม่เย็นพี่น้องครับผมเมื่อนี้สิประมวลเหตุการณ์ทั้งเมิดเลยพี่น้องครับที่เกิดขึ้นในวันที่ 20 มกราคม 2568 นะครับ เป็นการส่งคุณแม่เย็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับ เพื่อนบอกว่านี่คือวิมานหลังใหม่วิมานหลังสุดท้าย วิมานไพรแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพ่เพนวาจังสันพี่น้องครับผม บรรยากาศเอาจังซี่ดีกว่าพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนได้ตามข่าวแล้วเนาะบ่ว่าสิเป็นทางโลกออนไลน์ก็ดี หรือว่าที่ทาง Facebook Fanpage ของ Top Line TV ของเฮาคุณพอทวีชัยกลับไปร่วมงานพี่น้องครับ หนุ่มจิระขอประมวลภาพเหตุการณ์เริ่มต้นจากเหตุการณ์นี้กันแล้วกันพี่น้องครับ เป็นเหตุการณ์ที่คุณแม่นกน้อยนะฮะ ไป เมืองนาศพ ของคุณแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพ่พี่น้องครับผมเอาให้มุดเจ้าได้เมืองกันพี่น้องครับผมมาเมืองเหตุการณ์นี่เมืองภาพบรรยากาศนี่ไปพร้อมกันพี่น้องครับ ต้องบอกว่าหลายผู้หลายคนเห็นแล้วกะโอ้ยจักสีจังใดแน่เพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับ หนุ่มจิระให้เมืองอันนี้ก่อนพี่น้องครับนี่ นี่คือ ภาพเหตุการณ์ที่ คุณแม่นกน้อยไปเมืองนาคุณแม่เย็นครั้งสุดท้ายพี่น้องครับผมเอาที่นี่สำหรับแม่เย็นพี่น้องครับผมประวัติเพื่อนนะครับหนุ่มจิระขอวอแบบคร่าวๆแบบบ่ได้ยาวนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเคยเล่าไปแล้วนะฮะคุณแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพรพี่น้องครับผมเกิด วันที่ 12 เดี๋ยวนะหนุ่มจิระขออนุญาตเมืองข้อมูลอีกเทื่อนึงก่อนกันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับคุณแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพรนะครับเพิ่นข้อมูลก็คือว่าคุณแม่เนี่ยเกิดวันที่ 12 เดือน พฤศจิกายนขออภัยฮะวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ 2512 เลข 12ขอจำเป็นปีพศพี่น้องครับแต่ว่าวันเกิดเพิ่นคือ 22 พฤศจิกายน 2512 นะครับเกิดที่บ้านหนองนาค่ำจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับอย่างที่บอกไปเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ปี 2540 นะครับคุณแม่ จั๊กจั่นดาวไพรพี่น้องครับคุณแม่เย็นนี่กามาเป็นศิลปินสังกัดบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเฮามีทั้งผลงานเพลงมากมายมีทั้งล่ำเรืองต่อก่อนออกมาแบบต่อเนื่องพี่น้องครับและวันที่ 14 นะฮะก็มีโอกาส ล้มป่วยลงไปแล้วก็ได้มีการส่งโรงพยาบาลพี่น้องครับจนวันที่ 20 ที่ผ่านมาก็เป็นงานฌาปนกิจหรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมานั่นเองเนาะเป็นการส่งสการคุณแม่เย็นนั่นเองนะครับที่นี่พี่น้องครับให้เบิ่งภาพของคุณแม่นกน้อยที่ได้ ไปล่ำลาคุณแม่เย็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอีกหนึ่งเหตุการณ์พี่น้องครับผมเป็นเหตุการณ์ที่มาจากบอสโจกันแล้วกันพี่น้องครับเพื่อนบอกว่าเป็นงานที่บ่อยากไปแต่ว่าก็ต้องไป เป็นการร่วมศิลปินคนที่เคยสร้างตำนานมาน้ำกันพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นอ้ายไหมไทยอ้ายลูกแพรอ้ายปอยฝ่ายย่ายจืนย่ายแหลม คุณแม่นกน้อยนะฮะแล้วก็อีกหลายผู้หลายคนพี่น้องครับสาวสูสายใยสาวไหมพรมอุดมพรหรือแม้กระทั่งตุ๊กตาบาร์บี้หรือว่าตุ๊กตาท็อปไลน์นั่นเองนะครับ บรรยากาศนี่มาจากบอสโจพี่น้องครับผมให้เมืองกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหนุ่มจิระกสิว่าวไปน้ำนะครับนี่อันนี้บอสโจพลลงไหวพี่น้องครับว่าผู้ใดไปร่วมงานแน่นะฮะ บรรยากาศนี่เห็นมีเฮียหน่อยเห็นมีบอสโจเห็นมีอาจารย์เอจักรพัฒน์พี่น้องครับอันนั้นก็เป็นคือเป็นภาพเบอร์ เอาเด้อให้เมืองใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอามีหลายเนี่ยมีเฮียหน่อยมีบอโจมีอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับอันนั้นเป็นคุณแม่ของคุณแม่เย็นแม่นกน้อย แล้วก็ผู้รักผู้ใหญ่หลายผู้หลายคนนี่คุณพ่อทวีชัยกลับไปคุณแม่นกน้อยแล้วก็คุณพ่อ ไปไว้แห้งพี่น้องครับนี่เหล่าบรรดาศิลปินที่เคยสั่งตาหน้ามานำกันเนาะ รวมถึง ทางแม่จักรพันธ์พี่น้องครับผม มาล้ำขวัญใจแฟนๆนะฮะ แล้วก็มี อันนี้เป็น คุณพ่อสมจิตบ่อทองนะครับผม นี่อีกหนึ่งคนที่หลายผู้หลายคนถามถึงว่ามาบอมาไอไหมไทยมาพี่น้องครับผมไอไหมไทยมางานแน่นอนนะกะไอไหมไทยไอลูกแพร คุณพ่อซาลี่พร้อมพี่น้องครับ อันนั้นไอ้ลูกแพรเนาะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่บอสโจเอามาลงไว้พี่น้องครับผมในการส่งคุณแม่เย็นสู่สวงสวรรค์ทันวาจังสันพี่น้องครับผม เอา บัดที่นี่พี่น้องครับ อีกหนึ่งบรรยากาศกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศของ สาวไหมพรมอุดมพรพี่น้องครับเพิ่นกาเขาจะเอิ้นว่าล่ำทรงดวงวิญญาณว่าจังสันบอกพี่น้องครับผมมาหนุ่มจิระให้เมืองบรรยากาศนี้ไปพร้อมกันพี่น้องครับ
คิดเห็นความเก่าเก่า ได้ร่วมงานรับใส่สร้างสรรค์ซอยกัน เสียงอีสานบ้านั้นขาดแม่ปานเพ จากสิหันไปทางไหนจังเสียนโนโตเจ้า คอยตุ้มเอาลูกเต่า ในวงการของเฮาคนหักเจ้าทุกคน แห่ง ไปทำการแสดง คนขอฟังอยู่บ่แล้วจันสีเอ่ยให้เอ่ยก่อน เลยมาหวนคิดย้อน ว่าชีวิตของคน บ่มีหยังเที่ยงตรงไปกว่าความตาย ได้ แม่นบ่มีเจ็บไข้ บาดถึงเวลาตายแม่นขอไว้ก็บ่อยู่ เว้ามาแสนหดหู ส่วนผู้อยู่ก็ต้องสู้หามนต่อไป สรุปก่อนตอนท้าย แม่นว่าชีว่าไว้ ความดีเจ้า ยังคง อยู่ สวรรค์ทองให้ไปอยู่ เราเมืองแมนสันฝ่าไป นายาวควงหลัง แม่ เย็นใจ จำใจต้องไกลห่าง ไปตามทางผลบุญ จงช่วย หนุน ลูกกราบเดินลำลึกถึงพระคุณ ความอบอุ่นที่ไม่ให้ต่อแฟนแฟน ขอผลบุญความดี ที่แม่ สร้าง จงสว่าง นำทาง อย่าได้หลง ชั่วนิรันดร์ความดีแม่มันคง ลูกมาส่งวิญญาณแม่ ให้อยู่ดี ขอเทพา อารักษ์มารับ คุณความดียังประจักษ์ไม่ เสื่อมสูญ ด้วยเดชะสินทานและผลบุญ ช่วยค้ำจุนวิญญาณแม่ ให้ปลอดภัย แสนอะไร แต่น้ำเจ้า แม่เย็นเฮา สิไกล ไปคนทางคนกำเขา มีเสียง นี้ ส่วนหัวใจมีเท่านี้ อยากเห็นแม่บ่มีเงิน ความจำเป็นมาถึง แม่นบ่หวนขึ้นคง ขอให้องค์อินเจ้า มารับเอาวิญญาณ แม่จักกะจันดาวไพร ศิลปินมหาชน คนฮักเจ้าหลาย เสียดายแท้แม่บ่ยืน น้องแม่เอ๋ย ขอให้ดวงวิญญาณของแม่ ไปสู่สวงสวรรค์นะแม่นะ
เอานั่นล่ะพี่น้องครับผมเป็นบรรยากาศในการ ล่ำล่าเพื่อนวาจังสันบ่ครับผมพี่น้องครับอำลาผ้าจากลูกหลานบ้านตองหาล่ำโดยพี่จินนี่ไหมพรมอุดมพรพี่น้องครับผมเข้าไปเมืองเพิ่มเติมได้นะครับบัดที่นี่พี่น้องครับผมอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ ว่างดอกไม้จันทร์นะครับผมสำหรับ งานที่เกิดขึ้นพี่น้องครับเอาหนุ่มเจียราขออนุญาตให้เมืองคลิปนี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาจากเฮียหน่อยเอาลงไว้พี่น้องครับผม อันนี้มีเฮียหน่อยคุณแม่นกน้อยพี่น้องครับแล้วก็บรรยากาศของทั้ง แฟนคลับแฟนเพลงคนที่เคยร่วมงานกันกับคุณแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพร ศิลปิน ต่างๆนานาพี่น้องครับผมถือว่ามาอยู่ในวาระสุดท้ายช่วงสุดท้ายคุณพ่อทวีชัยของเฮาก็ไปร่วมงานเนาะมีสาวแป้งมีบอโจมีเฮียหน่อยมีหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผม ที่เพิ่นอยู่ในบรรยากาศงานนั่นนะฮะ อย่างที่บอกแล้วพี่น้องครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วกะทุกคนกลับไปร่วมกันส่งกันครั้งสุดท้ายโอบกอดที่อบอุ่นเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับ คือคุณแม่เย็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสาหลักพี่น้องครับของ บ้านเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของเสียงอีสานเป็นโลโก้ของเสียงอีสานที่หนุ่มจิระเคยบอกไว้พี่น้องครับผมว่าโลโก้หนึ่งของเสียงอีสานตำนานที่หลายผู้หลายคนบอกว่าเพิ่นเป็นนางเอกนางร้ายประจำเสียงอีสานพี่น้องครับผม นี่เป็นแค่บรรยากาศบางส่วนบางเหตุการณ์เท่านั้นพี่น้องครับที่หนุ่มจิระรวบรวมมาไว้สู่มุจเจ้าได้เมืองกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นการ ที่คุณแม่นกน้อยไปเมืองนาคุณแม่เย็นครั้งสุดท้ายบรรยากาศของศิลปินคนที่เคยร่วมงานแล้วก็ไปอยู่ในงานนะฮะและ ให้ได้ฟังล่ำรองล่ำเคลื่อนว่าล่ำล่าเป็นการส่งถ่ายคุณแม่เย็นจากเอื้อยเจนนี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งบทก่อนพี่น้องครับที่หลายผู้หลายคนฟังแล้วก็ต้องบอกว่าให้ ตามหลายๆคนว่าจังสันนะครับแล้วก็การส่งสการครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นไปนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทั้งหมดพี่น้องครับที่ประมวลมาเว่าสู่กันฟังหลายคนได้มีโอกาสส่งคุณแม่เย็นทางโลกออนไลน์เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมท็อปไลน์ทีวีนะฮะและกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์หนุ่มเจระพร้อมกับทีมงานสุขุสุขคนเนาะก็ขออนุญาตใส่พื้นที่มองนี้ในการส่งคุณแม่เย็นสู่สวงสวรรค์กันแล้วกันนะครับไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ไปล่ำให้เทวดานางฟ้าบนสวรรค์ได้เมืองกันเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมและก็แสดงความเสียใจกับเสียงอีสานและแสดงความเสียใจกับ คุณพ่อเยอะแล้วก็น้องคิกพร้อมกันแล้วกันเนาะและครอบครัวของคุณแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพรตำนานที่เป็นอีกหนึ่งตำนานของเสียงอีสานและตำนานหนึ่งของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเฮาพี่น้องครับผม